พี่โอ๊คเขาก็ตั้งจิตไว้ว่าถ้าทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีก็ตั้งใจจะบวชนะคะ แล้วก็
อืม
ตั้งใจจะบวชในปีนี้ แล้วก็ที่ต้องแบบ เอ่อดูเหมือนรีบเนี่ยเพราะว่าน้องสาวพี่คือพี่โอ๊คเขามีคลินิกใช่ไหมคะดูกันดูกันสองคนกับน้องสาว และน้องสาวพี่โอ๊คจะคลอดเดือนหน้า ถ้าน้องสาวพี่โอ๊คคลอดน่าจะต้องเบรกงานคลินิกไปพี่โอ๊คก็ต้องทำงานคลินิกเต็มตัว ก็เลยเหลือเวลาแค่เดือนนี้ก็เลยตัดสินใจบวชเลย แล้วก็
อืม
ด้วยความเป็นพี่โอ๊คด้วยความเป็นปออะไรเงี้ยเราไม่ชอบอะไรที่มัน เป็นงานเป็นพิธีใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบวชเงียบๆเลยในงานก็มีพ่อแม่แล้วก็ปอแล้วก็น้องสาวพี่โอ๊คแล้วก็เพื่อนรวมแล้วประมาณสิบคนนะคะเท่านั้นเอง
วางแผนไว้นานไหมคะที่ว่าด้วยความที่เร็วอย่างนี้
จริงๆตั้งใจบวชตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะแล้วก็เอ่อพอรู้ว่าพอได้เอ่อรู้ว่าน้องพี่โอ๊คจะต้องคลอดเดือนหน้าพี่โอ๊คก็เลยรีบหาวันคือวันในที่นี้ก็คือฤกษ์สะดวกลาโรงพยาบาลได้สองอาทิตย์ก็เลยบวชค่ะ
อา อืม คือบวชสองอา
อันนี้เรียกว่าบวชแก้บนได้ไหมครับพี่เพราะเหมือนเขาขอไว้
อันนี้ไม่ใช่บวชแก้บนนะคะคือ ไม่ใช่แก้เคล็ดไม่ใช่แก้บนด้วยคือใจพี่โอ๊คอะอยากจะบวชอยู่แล้ว
อ๋อคือตั้งใจเอาไว้
คือคือจากเรื่องที่เกิดขึ้นเราไม่ได้แบบขอถ้าลูกอะไรอย่างนี้เราจะบวชไม่เลยเขาแค่รู้สึกว่าเรื่องราวเรื่องราวที่ร้ายๆผ่านไปแล้ว
อ่า
อืม
หลังจากนี้จะได้มีแต่แบบเรื่องราวดีๆสักทีเหมือนแบบ บวชให้เหมือนเหมือนเริ่มต้นใหม่กับชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ
อืม คือกำหนดบวชคือสอง อาทิตย์
ลางานได้สองอาทิตย์ค่ะ
บวชเต็มเลยใช่ไหม
อืม
ไม่ได้กระทันหันค่ะจริงๆเราเรา plan ไว้อยู่แล้วว่าจะต้องบวชค่ะแล้วก็
อืมเป็นไงบ้างคะ ได้ไป
ปอ
ทำบุญ ได้ไปใส่บาตร
โยมในส่วนตัวของโยมเราต้องเรียกตัวว่าโยมนั้น
อืมเป็นโยม
โยมไปทุกวันเลยโยม
อา
ไม่เรียกว่าโยมไม่เรียกว่าโยมพี่
โยมอุ้มลูกไป
ภูมิ
ค่ะ
โยมเหรอ
โยมโยมต้องโยม
โยม โยมเนี่ยไปทุกวัน
พระเรียกเราว่าโยม
พระเรียกเราว่าโยมเวลาอะไรนี่เราต้องถกเถียงกันเรื่องนี้ใช่ไหม
เราต้องแทนตัวเองว่าโยม
ได้ฉายาว่าอะไรตอนบวชอ่ะ
อุ้ยได้แล้ว <coughs> ลืมค่ะแต่ว่าเวลาไปเที่ยวก็เรียกหลวงพี่อะไรเงี้ยแล้วคือโยมเนี่ยก็ไปอุ้มลูกไปทุกวันไปถวายเพลบ้างตักบาตรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เป็นยังไงบ้างคะ พอเห็นเขาในภาพเออ
คือเนื่องจากหลวงพี่จะเป็นคือตอนตอนสมัยเรียนเนี่ยหลวงพี่ก็เป็นเด็กเนิร์ด
อืม
พอบวชเข้าไปแล้วอยู่อยู่วัดบวรเนี่ยจะมีการเรียนพระธรรมแบบจริงจัง
อา
คือพอทำวัดเช้าเสร็จหลวงพี่ก็ต้องเรียนไปจนถึงเพลเพลเสร็จก็ต้องเรียนไปจนถึงทำวัดเย็นแล้วก็เรียนพระธรรมต่ออะไรเงี้ยดังนั้น
อืม อืม
หลวงพี่จะแบบโฟกัสตรงนั้นมาก
อืม
คือคือบวชเพื่อเรียนจริงๆเพื่อศึกษาพระธรรมจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืมดูหลวงพี่ค่อนข้างเคร่งเหมือนกัน
หลวงพี่เคร่งคืออย่างที่บอกว่าตอนเรียน ท่านก็เนิร์ดพอบวชท่านก็เลยเป็นพระที่เคร่งคือท่านไม่เคยมีตรงกลางในเรื่องการเรียนอยู่แล้วอะค่ะ
เวลาเราพาลูกไปท่านยังไงบ้าง
ท่านก็ ท่านสำรวมนะคะแล้วก็ที่วัดบวรค่อนข้างในคณะที่ท่านอยู่ก็จะค่อนข้างเคร่ง
อืม
เราเองก็ต้องสงบเสงี่ยมอะค่ะเพราะว่าเราก็ตั้งใจจะไปไปถวายเพลไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแบบกรีดกรีดกากาไม่ได้
อืม เรารู้สึกไงบ้าง เห็นเขามุ่งมั่นและตั้งใจกับครั้งนี้
โอ้ยเราโมทนาบุญเพราะว่าเราก็เป็นพุทธศาสนิกชนคนหนึ่งอะนะคะแล้วความเป็นผู้หญิงเราบวชไม่ได้อยู่แล้วอะพอพอหลวงพี่ตัดตัดสินใจจะบวชเราก็แบบ
อืม
โน้มจิตโมทนาเต็มที่ค่ะ
อ่าล่าสุดเห็นบอกลูกสาวหายแล้วใช่ไหมคะพี่ปอ
ลูกสาวหายหวัดแล้วค่ะ แต่ว่าเรื่องหัวใจก็ยังต้องรอทำบอลลูนกันยาอยู่ดี
พี่ปอเดี๋ยวพี่โอ๊คนิดนึงมีเลิกศึกวันไหนอะพี่ปอ
อืม
เลิกศึกยังไม่ทราบเนื่องจากว่าหลวงพี่ท่านเพิ่งบวชมาได้อาทิตย์หนึ่งครั้นว่าโยมเนี่ยจะไปถามเลิกศึกเกรงว่าจะไม่เหมาะ <laughs> แค่โยมไปทุกวันโยมก็เกรงใจมากแล้วค่ะ
อืม
พีคมากค่ะ เพราะว่า วันที่หลวงพี่ วันที่หลวงพี่บวชเนี่ย วันอังคารหลวงพี่บวชปอจำได้ว่าเช้าวันจันทร์เนี่ย น้องอลินไข้ขึ้น ตอนตีสี่แล้วก็ผดผื่นขึ้นเต็มตัวน่ากลัวมากก็ต้องขับรถไปโรงพยาบาล
จะล้ม
ลูกแอดมิดหนึ่งคืนปอก็รู้สึกว่าคนก่อนบวชเนี่ยคนไทยจะไม่ให้ออกนอกบ้าน
อา
ก็ให้หลวงพี่เนี่ยกลับมาบ้านก่อนในในวันจันทร์เพราะวันอังคารหลวงพี่จะบวช แล้วหลวงพี่ก็บวชวันอังคารปอก็พาลูก discharge ออกจากโรงพยาบาลแปดโมงเช้ารีบขับรถกลับมาบ้านอาบน้ำแต่งตัวพาหลวงพี่ไปวัดบวรให้ทันฤกษ์ปลงผมหลวงพี่บวชบวชเสร็จกลับไปดูลูกลูกสาวป่วยก็ต้องจับแยกห้องกับลูกชายปอก็นอนกับลูกสาวประคบประหงมแล้วก็วิ่งไปดูลูกชายสักพักลูกชายติดเพราะดิฉันดูทั้งลูกสาวและลูกชายก็กลายเป็นลูกทั้งสองคนป่วยอีแม่นี่ก็ต้องตื่นทุกชั่วโมงคอยเช็ดตัวให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเป็นยังไงบ้าง มันลำบากตอนนั้น
ตอนตอนที่ลูกป่วยก็ไม่ได้บอกหลวงพี่มากเพราะว่าอยากให้คือตอนนี้เป็นกิจของสงฆ์ละเราจะไม่ยุ่งเลยเรา
ค่ะอยากให้เขาสงบ
เอออยากให้ท่านสงบจริงๆเพราะว่าท่านมีเวลาแค่สองอาทิตย์แล้วท่านตั้งใจจริงๆที่จะบวชทางเราคิดว่าถ้าเราจัดการได้
อืม
เพราะว่ามีค่ะมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายครบ
แต่พีคมากเลยใช่ไหมคะ
พีคมากปอไม่เคยคิดเลยว่า ชีวิตเราจะมีความทานทนได้ขนาดนี้คือปอนอนไม่เกินสองชั่วโมงมาเป็นมาเป็นอาทิตย์อะค่ะคือ
อืม
นอนสองชั่วโมงตื่นสองชั่วโมงตื่นเพราะว่าเราตั้งนาฬิกาปลุกไว้ วัดไข้ลูกเพราะว่าลูกปอเนี่ยคลอดก่อนกำหนดแล้วถ้าเขาไม่แข็งแรงเท่าเด็กคนอื่นอยู่แล้วถ้าไข้เขาขึ้นสูงมีโอกาสที่จะแบบชักอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทนไม่ได้แล้วก็ต้องตื่นมาวัดไข้วัดไข้เช็ดตัวเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างใจคนเป็นแม่ตอนนั้น
เออเป็นเพลงค่าน้ำนมแบบเป็นแบบสกอร์คลอตลอดระยะเวลาเช็ดตัวลูกอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ก็แต่ว่าด้วยลูกเราพอเหนื่อยแค่ไหนตื่นมาเห็นหน้าลูกเราก็โอเคอะค่ะ
อืม
ตอนนี้สบายใจแล้วใช่ไหมพี่หายแล้ว
ตอนนั้นโอเคแล้ว
ตอนนี้นางก็ยังไอโขกไอเคกแต่ก็โอเคแล้วค่ะคือแค่ไข้ลดแล้วก็ happy แล้วค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็ความสุขไม่ได้อยู่ที่อะไรแล้วแค่อยากนอนแค่นั้นเอง
โอเคเนาะขอบคุณค่ะ
โอเคนะขอบคุณค่ะ
โอ๊ย
หมดแล้ว